สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อมีบางอย่างกำลังจะเข้ามา ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไปใต้คลิปนะคะ โอเค รอบนี้นะคะ ก็คือเฟิร์สเปิดพลังงานให้พลังงานไว้เลย เพราะว่า เอ่อ ช่วงที่เปิด take แรกก็คือ งง เออ เชื่อมกับหน้าไพ่ไม่ได้ จูนไม่ติดจริงๆนะคะ พูดแบบงงๆมากๆก็เลยแบบ เออ ลองเริ่มใหม่สินะคะ ตั้งสติปุ๊บ แล้วก็โอเค เป็น energy ของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูลมเมถุนตุลกุม ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ สำหรับใครที่ธาตุหรือราศีไม่ตรงไม่เป็นไร ฟัง energy ในช่วงนี้เฟิร์สรู้สึกว่า เอ่อ ถึงแม้ว่างานจะหนักเนาะในช่วงเนี้ย คุณก็จัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดี ด้วย energy ของคุณด้วย เออ เหมือนคุณได้รับ เขาเรียกอะไร energy พลังจาก The Sun มันมีความแบบเบิกบาน มันมีความสดใส มีความสุขมากขึ้น เพราะว่าสิ่งที่คุณเจอมาก่อนหน้านี้ มันหนักพอสมควร คุณเจอสิบดาบมาแล้วอะ คือมันจบไปแล้วนะคะ ขอให้ใจชื้นกันไว้ได้เลย ตอนนี้อยู่ในช่วงของ เอ่อ ก่อนหน้านี้อาจจะมีช่วงแบบเยียวยา ช่วงหยุดพัก ช่วงหยุดนิ่ง อะไรเงี้ย มันอาจจะเหตุการณ์ต่างๆ หรือสถานการณ์อาจจะหยุดชะงักบ้างอะไรบ้างนะคะ เนื่องจาก เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ให้ ให้มีจุดที่คุณได้เยียวยา เออ ได้เยียวยา ได้พักผ่อนอะไรเอ่ยใด เพราะว่าจากไพ่หน้าไพ่ขึ้นมาเป็น Ten of Swords อืม ซึ่งคุณก็เจอมา เจอเรื่องราวมาที่มันสาหัสสากรรจ์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ Ten of Cups เฟิร์สรู้สึกว่าตอนนี้ energy ของคุณมีความสุขมากขึ้น มัน มันทั้งเก้าถ้วยอะ ทั้ง ทั้งสิบถ้วยเลยอะ เออ โคตรของโคตรมีความสุข อืม โคตรของโคตรแบบพอใจ พอใจณปัจจุบัน พอใจในสิ่งที่ตนเองมีตอนนี้ แต่ว่าในตัวตนคุณก็คือแบบไม่ได้หยุดนะ ไม่ได้หยุดแค่นี้ คือแบบเหมือนคุณมีเป้าหมายของคุณ พร้อมที่จะไปสู่เป้าหมาย หลายๆคนได้เคลียร์พลังงานเก่าๆ Six of Cups ขึ้นมา อาจจะได้มีการหวนนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึก fulfill มากขึ้น รู้สึกแบบภูมิใจในตัวเองว่าแบบ เฮ้ย เออ ฉันผ่านมาได้ไงวะเนี่ย เออ ฉันเก่งมาก คุณให้กำลังใจตัวเองมาตลอด คุณอดทน เอ่อ มีความพยายามมาตลอด หลายๆคนเนาะ ก็อาจจะนั่งสมาธิฝึกจิตแล้วเนี่ย เหมือนไพ่ขึ้นมา ถ้าสมมติคุณยังไม่ได้นั่งสมาธินะ แล้วพลังงาน The Sun ขึ้นมา แสดงว่าคุณก็ต้องนั่งแล้วนะคะ ต้องนั่งทำสมาธิฝึกจิตนะคะ แล้วก็แผ่เมตตาหรืออะไรก็ตามนะคะ เพื่อให้ energy ของคุณมันแบบ เอ่อ มีการ boost up ดียิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะใช้เรื่องของกฎแรงดึงดูด การ manifest หรืออะไรต่างๆอยู่ก็ได้นะคะ แล้วยิ่ง energy นี้นะ ดึงดูดได้ง่ายมาก ช่วงนี้แบบกฎแรงดึงดูดทำงาน อืม หลายๆคนอาจจะมีโปรเจกต์หลายๆอย่างที่อยากจะทำก็ได้ เออ เฟิร์สคิดว่าเดี๋ยวคุณจะเลือกได้ เพราะตอนนี้เหมือนอาจจะมีหลายตัวเลือก มีหลายทางที่แบบคุณ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณแบบวางไว้ว่าจะแบบอันนี้ก็อยากทำ อันนี้ก็จะทำ อันนี้ก็จะทำ อืม บางคนอาจจะยังเลือกไม่ได้ บางคนก็อาจจะเลือกได้แล้วนะคะ มีเหมือนจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆอะไร เอ่อกำเนิดขึ้นมา เกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็ Energy the Sun ขึ้นมา ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเหนื่อย เออ แบกอะไรหลายๆอย่าง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ แต่ว่าตอนนี้เฟิร์สคิดว่าคุณกำลังจะได้ปลดล็อก energy ความเหนื่อย อืม มันจะไม่มีการแบกอีกต่อไป ความเจ็บปวดมันได้จบลงแล้วนะคะ อืม แล้วก็ ประมาณนี้นะคะทุกคน อืม อ่านได้เท่านี้จริงๆ อ๋อ ลืมไปหนึ่งอัน Ace of Wands โอ้ย เฟิร์นรู้สึกว่าหลายๆคนอาจจะ manifest หรือว่าใช้กฎแรงดึงดูดเรื่องของงานก็ได้นะ โอกาสดีๆ งานการงาน เรื่องของ passion อะไรเงี้ย เฟิร์นรู้สึกว่าไอการทำสมาธิครั้งนี้มันทำให้คุณอาจจะมีความ create มีความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นมา จากที่ เอ่อ มีความบางคนอาจจะแบบอยู่ในช่วง เอ่อ เขาเรียกอะไร สภาวะอารมณ์ เอ่อ energy สิ energy ห่อเหี่ยวบ้าง อะไรบ้าง แต่ว่าคุณก็เติมไฟให้กับตัวเองนะคะ อันนี้เป็นไพ่ของ passion ก็ได้ การแบบปลุกไฟในตัวเองขึ้นมา การเติมไฟ ก่อน ก่อนหน้านี้ที่แบบรู้สึก burn out รู้สึกแบบหมด passion หรืออะไรก็ตามอ่ะ อืม รู้สึกว่าเดี๋ยวคุณจะมี passion ขึ้นมา ไฟในตัวกำลังจะถูกปลุกขึ้นมานะคะ อีกครั้ง เพื่อที่จะมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะทำ หรือว่า เอ่อ สิ่งที่จิตวิญญาณคุณแบบต้องการที่จะทำสิ่งนี้อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของโอกาสดีๆ หลายๆคนอาจจะเหมือนเพิ่งได้รับโอกาสดีๆมาก็ได้ในเรื่องของการงาน เอ่อ โอกาสต่างๆประมาณนั้นนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เฟิร์ส เอ่อ จะเปิดเป็นไพ่ ยานโลกละกัน มีบางอย่างอะไร มีบางอย่างกำลังจะเข้ามา อืม เรามาดูกันว่า อะไรที่กำลังจะเข้ามา ชื่อคลิปก็แปลกๆเนาะทุกคน คือต้องขอบคุณทุกคนนะที่กดเข้ามาฟังนะ เฟิร์สก็แบบส-สรรหาชื่อคลิปอะ ก็งงเหมือนกันบางอย่างคืออะไร ก็คือแบบบางทีมันก็นึกไม่ออกแล้วเนาะ แบบว่ามีแต่แบบหัวข้อเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย อืม กลัวทุกคนจะเบื่อก็เลยอ่ะลองดูซิ ลองเอาหัวข้อแปลกๆมาดูซิ มาดูกันว่าอะไรที่กำลังจะเข้ามาบางอย่างนั้นคืออะไรนะคะ ว้าว ความโชคดี โอ้ย มาเลยจ้า พระพิฆเนศขึ้นจ้า โชคดี ประสบความสำเร็จ อืม อิ่มเอิบไปด้วยบุญบารมี สีเขียวขจีมาเลย เลิศมาก ใบแรกเปิดมาสวยแบบเนี้ย ต่อนะคะ อะไรที่กำลังจะเข้ามาสัมผัส สัมผัส เฟยคิดว่าใบนี้อาจ อาจจะกำลังสื่อว่า ให้คุณออกไป สมมติว่าช่วงไหนที่รู้สึกว่ามันเหนื่อย เออ มันเหนื่อย มันคิดอะไรไม่ออกนะคะ ออกไปเดินแบบ เอ่อ พื้นหญ้า ไปเดินเท้าเปล่า ไป grounding ไปสัมผัสกับธรรมชาติ ต้นไม้ หรือแบบ ถ้าไม่ได้ออกไปไหนอะไรเงี้ย ก็ เอ่อ ลองมีแบบมีต้นไม้อะไรเงี้ย เขาเรียกอะไร ต้นไม้ฟอกอากาศไว้ในห้องก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ค่อยออกไปไหนอะไรเงี้ย อืม แล้วก็แบบอยู่กับธรรมชาติ ไปแช่น้ำก็ได้ สัมผัสพื้นดินอะไรใดๆ เหมือนในภาพนี้นะคะ แล้วก็ธาตุน้ำสมบูรณ์ โอ้โห ไม่รู้จะสมบูรณ์ไปถึงขนาดไหนแล้ว เฟิร์นรู้สึกว่าคนที่เข้ามาฟังนะ energy คุณ fulfill อยู่แล้ว คุณ fulfill แบบ full มากๆ เนื่องจากธาตุน้ำสมบูรณ์คือเรื่องของความรู้สึกเรื่องของอารมณ์ มันมีความไหลลื่น มันมีความปล่อยโฟลว์ มันมีความแบบมีความสุขอิ่มเอมใจเบิกบานใจมากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็ปรับสมดุลเรื่องของพลังงานเรื่องของ เอ่อ อารมณ์สภาวะต่างๆได้เป็นอย่างดีก็ได้ อืม ปวดศีรษะ มีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น อ่ะ ทำไมถึงปวดศีรษะ ลองดูสิ ขอขยายปวดศีรษะหน่อยค่ะ ยับยั้ง เป็นเงินเป็นทอง เดินทางปลอดภัย เติมไฟ อ่า อุ๊ย รับ energy หน้าไพ่ไปเลย อึดอัด โอเค คิดว่า ไอ้สี่ใบเนี้ย อืม เดี๋ยวนะ เฟยขอดูใต้ ใต้ อุ๊ย ไฟดับเลย น่า เครื่องน่าจะร้อนแล้ว เฟยคิดว่าคุณน่าจะกำลังปลดล็อกเรื่องของ energy เนาะ แบบอึดอัดอะไรที่มันแบบคุณรู้สึกอึดอัดอะ คุณจะรู้สึกได้ อะไรที่ควบคุมไม่ได้อะ ในเรื่องของอะไรที่คุณควบคุมไม่ได้อะ สิ่งที่ไพ่บอกก็คือแบบปล่อยวาง อืม เพราะว่ามี Four of Swords ขึ้นมานะคะ บางสิ่งบางอย่างอะ ยิ่งคุณไปควบคุมอะ มันก็จะยิ่งแบบ เลยเถิดอะ อืม เฟิร์นไม่รู้จะอธิบายยังไง เอ่อ ให้ปล่อยวางนะคะ แล้วก็แบบเหมือนหลายๆคนช่วงนี้อาจจะแบบคิดเยอะหรือเปล่า เพราะว่ามีไพ่ปวดศีรษะขึ้นมานะคะ ก็อาจจะแบบ เอ่อ ไปสัมผัสธรรมชาติอย่างที่ไพ่บอก เออ บางทีมันก็เชื่อมโยงกันเนาะ หรือว่าเฟิร์สก็มั่วซั่วๆ มั่วซั่วไป อืม แล้วก็คือเหมือนแบบไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับชีวิตมากมายนะคะ ณ ตอนเนี้ย แล้วก็หมั่นเติมไฟให้ตนเอง เฟิร์สคิดว่า energy ไพ่ The Sun กับ energy ไพ่ธาตุน้ำสมบูรณ์เนี่ย จะมาเติมไฟให้คุณ ทำให้คุณต้องรุก ไม่ใช่ลุก ลุกฮึดสู้อีกครั้ง ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะเหนื่อยหรือว่าอะไรก็ตาม หนึ่งเลย ก่อนที่จะฮึดสู้ก็คือต้องฮีลก่อนเยียวยาตนเองก่อน ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยมากก็เนี่ยแหละค่ะ ไปแบบพักผ่อนไปอยู่ใกล้ๆธรรมชาติ สีเขียวๆอะไรเงี้ยเข้าไว้นะคะ มันจะแบบทำให้เราแบบ fulfill ทำให้เราแบบ energy boost up ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ พอคุณเคลียร์ energy แล้ว เคลียร์ภายในแล้ว มีการฝึกทำสมาธิเพื่อแบบ เออเขาเรียกอะไร สำรวจจิตจงจิตใจของเราใช่ไหม แล้วต่อจากเนี้ยพอคุณแบบเหมือนแบบ energy มาไฟมาหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด อืม นะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ขอขยายเพิ่มหน่อย ขออีกห้าใบนะคะ อุ๊ย ทางที่ดี ไม่ว่ายังไงก็ตามให้คุณเลือกทางที่ดี สิ่งที่คุณมีความสุข ถ้ามี choice อะไรขึ้นมา ให้คุณจะต้องเลือก อืม ให้เลือกทางที่ดีให้กับตัวเองเสมอนะคะ อ่ะ ลืม อันนี้เฟิร์สขอขยายเพิ่มนิดนึงการยับยั้ง เป็นเรื่องของแบบ เอ่อ อารมณ์ของเราก็ได้ บางทีอะ เหมือน เอ่อ เรื่องของอารมณ์ เรื่องของอัตตา หรืออะไรเงี้ย อืม ให้เรารู้ตัว ให้เรารู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าเรารู้สึกอะไร เรา เอ่อ โมโหก็ให้รู้สึกว่า ให้ ให้รู้ว่าโมโห โกรธก็ให้รู้ว่าโกรธ แต่ไม่ไหลตาม ไม่ตัดสินอารมณ์นั้นๆ ความรู้สึกนั้นๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเนี่ย เอ่อ คุณจะมีการ เขาเรียกอะไรอะ พัฒนายกระดับจิตขึ้นไปอีกนะคะ ต่อค่ะ ว้าว ทำมาค้าขึ้น ทุกคนดู โห เป็นเงินเป็นทองไม่พอทำมาค้าขึ้นอีกจ้า อ่า ใครที่ขายอะไรหรือจะลงทุนอะไรนะ เฟิร์สคิดว่าทางเปิดมาก มองเห็นช่องทาง อ่ะ อืม ชัดเจน ชัดแจ๋วมาก มีบางอย่างที่กำลังเข้ามาบางอย่างที่ว่านั่นก็คือช่องทางโอกาสต่างๆ อืม อาจจะมีคนมาเสนอ มีคนมายื่นข้อเสนอต่างๆให้คุณก็ได้นะ ขอให้คุณเลือกเลย คุณอาจจะมีช้อยหลายช้อยเข้ามาก็ได้ เออ Seven of Cups อาจจะมีเข้ามาหลายอย่างเลยให้คุณเลือกสรร ก็ขอให้เลือกในสิ่งที่คุณชอบ ในสิ่งที่คุณรัก อะไรก็ตามที่ เอ่อ ใคร ไม่ ไม่มีใครสามารถมากำหนดชะตาชีวิตของคุณได้ แล้วก็ไม่มีใครมาเลือกทางให้คุณได้ คุณเป็นคนเลือกเองได้ เออ เฟิร์สพูดงงไหม เฟิร์สอาจจะพูดงงนะคะ วันนี้ขอโทษด้วยนะ ก็คือคุณเลือก เอ่อ สิ่งที่คุณอยากจะทำได้เอง อืม แล้วขอให้เชื่อมั่นในจิตวิญญาณของคุณ เชื่อมั่นในตัวเอง คุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะคะ ภาพลวงตาอะ โอเค เก็ตละ ปวดศีรษะ อึดอัดขึ้นมาตรงกับภาพลวงตา บางสิ่งบางอย่างมันเป็นสิ่งที่เราพันธนาการขึ้นมา ความคิดเอ่ย อะไรเอ่ย บางทีอ่ะ เราชอบกังวลกันไปก่อน กังวลในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ อันนี้เราต้องระวังที่สุดก็คือความคิดของเรา อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คืออารมณ์ของเรา อารมณ์ความคิด อีกอย่างหนึ่งก็สำคัญเหมือนกันคือความเชื่อความเชื่อที่สืบทอดต่อกันมาจากบรรพบุรุษเอ่ยใดอะไรเงี้ย ที่แบบอ่ะสมมติความเชื่อยังไง ไม่ใช่ความเชื่อ เออเดี๋ยวนะ ความเชื่อ ที่เฟิร์สหมายถึงก็คือ อย่างเช่น เราเกิดมาครอบครัวฐานะยากจนอะไรเงี้ย เราไม่สามารถสำเร็จได้อะไรเงี้ย เออ เราไม่มีพรสวรรค์อย่างเงี้ย อืม เราไม่ ไม่สามารถพัฒนาได้อะไรเงี้ย แต่สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ย ก็คือ เออ คุณสามารถพัฒนาได้ อืมอย่าตีกรอบตนเองอะไรประมาณนั้นละกัน <laughs> โอ๊ย ทุกคนขออภัยนะคะ ถ้าวันนี้เฟิร์สแบบพูดงงๆอ่ะ อืม แต่ทุกคนคิดว่าทุกคนน่าจะจับใจความได้บ้างแหละ มันอาจจะหลุดหลุดเฟรมไปบ้างนะคะวันนี้ ภาพลวงตา อืม พูดต่อภาพลวงตาคือสิ่งที่คุณพันธนาการขึ้นมาเองนั่นแหละ ความคิดที่เราปรุงขึ้นมา ความคิดที่เราสร้างขึ้นมา บางทีอ่ะ อย่าเพิ่งไปกังวล ถ้าอนาคตยังมาไม่ถึง ขอให้วางใจค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรคุณจะผ่านไปได้หมดเลย มันจะโฟลว์มากๆ ถ้าเราอยากมีความกังวลใช่ไหม ที่มันติดขัดอยู่ในใจ ก็ให้เคลียร์ให้มันจบ ในใจเราเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ปล่อยวาง วางใจใน ในจักรวาล วางใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าอะไรก็ตามเนาะที่ คุณกำลังจะสมมติคุณกำลังจะเดินทางเนี่ย มีความกังวลขึ้นมา ก็ให้วางใจ อืม นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะทุกคน เจริญก้าวหน้าจะใบสุดท้ายจบสวย ถึงแม้ว่า คลิปนี้เฟิร์นอาจจะพูดแบบงงๆนิดนึง แต่สุดท้าย แต่ไพ่ใบสุดท้ายที่ขึ้นมาก็คือเจริญก้าวหน้า แล้วเลขแปดแปดด้วยทุกคน เออ เลิศน่า เลิศมาก พลังงาน ปังจริง อืม คือความเจริญก้าวหน้า ไม่ว่ายังไงก็ตาม ตอนนี้คุณได้รับการ support คุณได้รับการ support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลนะคะ ให้เดินหน้าต่อ มุ่งมั่นแน่วแน่ แล้วก็ตั้งใจเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในศักยภาพตัวเองนะคะ แล้วคุณน่ะ คุณจะโชคดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อะไรก็ตามที่สมมติตอนนี้ถ้าคุณอยู่ใน feeling หรือว่าอยู่ใน energy ที่แบบหมดไฟ หรือเบื่อเบื่อน้อยๆห่อเหี่ยว ให้ boost energy ให้ได้เป็น energy the sun นะคะ เพราะว่าสี่ถ้วยเนี้ยหนึ่งเลยอะมันดูมันจริงๆความหมายไพ่มันก็คือแบบความเบื่อความแบบ ความแบบเบื่อหน่าย ความแบบห่อเหี่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ แต่ แต่ไพ่ใบเนี้ยเฟิร์สมองเห็นถึงการทำสมาธิเพื่อเคลียร์ energy เก่าๆ energy ที่มันแบบรู้สึกแบบเป็น เอ่อ energy ลบๆก็ได้ อืม ความแบบห่อเหี่ยว ความเศร้า ความอะไรที่มันแบบ เบื่อเบื่อเออ นั่นแหละ ประมาณนั้นนะคะ ให้เป็น The Sun ไว้ แล้วคุณจะดึงดูดโอกาสต่างๆเข้ามา จะมองเห็นช่องทางที่ชัดเจนมากขึ้น สิ่งต่างๆก่อนหน้านี้ที่คุณรู้สึกว่ามันแบบจะเอายังไงดี เลือกไม่ถูกเลย เดี๋ยวคุณจะเลือกถูกอย่างแน่นอนนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคน ยังไม่จบนะคะ อ่ะ เฟิร์สจะเปิดเป็นไพ่สำรับนี้ เป็นไพ่แบบ yes or no สัก สักห้าคำถามแล้วกันเนาะ เพราะเวลาเหลือเยอะ ตั้งคำถามในใจเลย แล้วก็ถ้าใครไม่ทันนะคะ กด pause กดหยุดวิดีโอ แล้วก็มาเปิดเป็นคำตอบกัน คำถามแรกนะคะ ถามได้เลย คำตอบคือใช่นะคะ อุ้ย ถามอะไรกันบ้างเนาะ คำถามที่สองนะคะ ไม่รู้ ต่อไปคำถามที่สามนะคะ ตามใจ คำถามที่สี่นะคะ จบ และสุดท้ายค่ะ ใช่มั้ง <laughs> ใช่มั้งก็คือ ห้าสิบห้าสิบ นะคะทุกคน ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเฟิร์สขอเปิดเป็นไพ่ปิดท้ายด้วยอันนี้ ยังไม่ปิดท้ายดีกว่า เป็นไพ่ exit ทางออก แล้วก็ค่อยเป็นไพ่ เอ่อ Angel เนาะ Angel Number ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้างคะตัดเล็กรักษาใหญ่ เออ ตัดเล็กรักษาใหญ่เนี่ย เฟิร์สคิดว่าน่าจะเป็นฟีลที่แบบ เออ ถ้าเกิดตอนนี้มันเหมือนมีอะไรที่มันจะมีปัญหาขึ้นมาที่คุณรู้สึกว่ามันจะเดือดร้อนภายหลัง หรือว่ามันจะยิ่งทำให้แบบมันใหญ่กว่านี้ อืม ให้ตัดซะเสียซะตอนนี้เลยนะคะรักตัวเอง อืม รักตัวเองให้มากๆนะคะทุกคน อันนี้แบบสำคัญมาก พลังงานของ เอ่อ energy ของคนที่รักตัวเอง มักจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา คุณจะเจอสิ่งดีๆ รักตัวเองยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็น self care self love self awareness self อะไรก็ตามนะคะ รักตัวเอง ดูแลตัวเอง ดูแลโภชนาการ การกินอาหารเอ่ยใด ออกกำลังกาย ทำสมาธิ เรียนรู้พัฒนาตนเอง ฝึกจิตอะไรต่างๆ มันเป็นการรักตัวเองหมดเลย มันเป็นการมอบสิ่งดีๆให้กับตนเอง อ่อนโยนกับตัวเอง ให้อภัยตัวเองนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะเจออะไรมานะคะ โอบกอดตัวเอง ไม่มีใครรักเรามากเท่าตัวเราเองหรอกค่ะ เท่าภายในของเรา เท่าจิตวิญญาณของเราแล้ว เท่า higher self เราแล้ว เบี่ยงเบน เออ ถ้าทางไหนรู้สึกว่ามันตันก็เปลี่ยน เปลี่ยนทางเนาะ แบบมันเป็นภาพแบบ ถ้ารู้สึกว่า เอ้ย ทางเนี้ยมันไปไม่ได้แล้วอะ เปลี่ยน อืม น่าจะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทาง เพิ่มค่ะ ขอเพิ่ม อีกสองใบ อดออม ช่วงนี้อาจจะต้องแบบใช้เงินประหยัดนิดนึงนะคะ สุดท้ายนะคะ คุณค่าเราคือ อืม ใบเนี้ย เฟิร์สรู้สึกว่าสิ่งที่เขากำลังบอกคือใช้ชีวิตให้มีคุณค่า ไม่มีความหมาย อืม แบบใช้ชีวิตให้มีความหมายกับตนเองก่อนเลยอย่างแรก แล้วก็อะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมีคุณค่า ทำเลย อืม บางทีแบบเราอาจจะกำลังตามหาบางสิ่งบางอย่างอยู่ กำลังที่จะทำบางอย่างที่มันสามารถแบบมีเรารู้สึกมีคุณค่าด้วย แล้วก็มีคุณค่าต่อผู้คนด้วย ในการที่เราจะจะ เอ่อ สอนหรือจะแชร์อะไรในสิ่งที่ดีๆก็ได้ค่ะ ไอการที่เราโพสต์บทความดีๆ แชร์ข้อความดีๆใน Facebook ในอะไรก็ตามอ่ะ นั่นก็เป็นสิ่งที่ดี ดีกว่าแชร์ข่าวลบๆ ถูกไหมคะ นั่นแหละ มันเป็นการที่แบบเหมือนเราได้ช่วยโลกอยู่นะ แม้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ตามอะค่ะ ก็คือ เอ่อ อย่างเช่นแบบแชร์คลิปที่มันเกี่ยวกับปัญญาที่ทำให้คนได้แบบตื่นรู้ หรือว่าหลายๆคนถ้าเกิดเป็นพ่อหมอแม่หมอหรืออะไรก็ตามแบบมาอ่านไพ่เงี้ย เฟิร์สคิดว่าแบบ เออ ถ้ามาอ่านไพ่ในเชิงแบบเป็น positive ให้พลังงานบวกอะ ก็จะทุกคนรับไปอะ มันก็ได้พลังงานที่ดีได้กำลังใจใช่ไหม แบบเนี้ย อืม แล้วคุณก็ลองดูในแนวทางของคุณว่าแบบ เอ้ย คุณทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่น อะ บางคนอะ คุณอาจจะเป็นคนที่สายธุรกิจ อืม สายแบบทำงานหรือสายอะไรก็ได้นะคะ ก็คือแบบ ก็ลองดูว่าแบบ เออ สิ่งคุณแบบอาจจะ เขาเรียกอะไรอะ เต็มที่กับมัน มีความสุขกับมัน แล้วก็ เอ่อ มอบ energy ดีๆ ให้กับคนรอบข้าง อันนี้ก็ได้ค่ะ ก็ลองแบบ ลองดู เฟิร์สก็นึกไม่ออก มันมีหลายอย่างมาก สิ่งเล็กๆน้อยๆ เออ ช่วยเหลือโลก อืม เป็นทำสิ่งดีๆให้ต่อโลกอ่ะ อืม นั่นแหละ เนี่ยแหละ คุณค่าเราคือ นะคะ ใบนี้ที่จะสื่อ <laughs> โอ้ย ฉันละเหนื่อยกับตัวเองจังเลยวันนี้ ไม่รู้ว่าทุกคนเหนื่อยกับเฟิร์สไหมนะ จะบอกว่าวันนี้แบบ energy ก็แบบงงๆนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าพลังงานของเฟิร์สส่งไปแบบรู้สึกทุกคนรู้สึกอึดอัดทุกคนปิดคลิปไปได้เลยนะ เปลี่ยนคลิปไปได้เลยนะคะ อ่ะ มาดูข้อความจาก higher self เราดีกว่า higher self ของทุกๆคนอยากจะบอกอะไรนะตอนนี้ หนึ่งหนึ่ง คุณมาถูกทางแล้วจ้า เออ confirm นะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า อย่าลืมที่เคยสัญญากับตัวเองไว้ อืม ถ้าไม่ได้สัญญาก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องไปคุยขุดคุยหา แปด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  อืม ดูนะคะ วันนี้ แปดแปด มารัวๆ มาไม่หยุดไม่หย่อน แปดแปด เจริญก้าวหน้า แปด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  เธอจะสมปรารถนาในทุกสิ่งที่ต้องการจ้า เจ็ดศูนย์เจ็ด ทุกอย่างอยู่ในตัวเธอหมดแล้ว อุ๊ย อันนี้เรื่องจริง อันนี้ของจริง ทุกอย่างอยู่ในตัวคุณหมดแล้ว จงกลับเข้ามาหาตัวเอง ความสุข ความรักที่ข้างในรอที่จะแบบเต็มเปี่ยมไปหมด เอ่อ เอ๊ะ เขาเรียกว่า power พลังที่มหัศจรรย์อยู่ในตัวคุณหมดแล้วนะคะ พรสวรรค์ต่างๆนานา เมื่อไหร่ที่ energy เราห่อเหี่ยว หรือว่าเรายังมีความทุกข์ใจ เราจะหาไม่เจอเลยว่าเรามีอะไรบ้างในตัวนะคะ ก็คือใช้เวลากับตัวเองเยอะๆ แล้วเราจะรู้ว่าเราอะมหัศจรรย์มากแค่ไหน สุดท้ายค่ะ หนึ่งหกหกหนึ่ง อย่าหันหลังกลับไปมองมันอีก เฟิร์สก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่แบบความ toxic ต่างๆ อะไรก็ตามที่มันทำให้ชีวิตคุณแบบไม่ ไม่โอเค หรือว่าไม่ตอบโจทย์กับชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ ความรักที่ toxic การงาน หรืออะไรก็ตาม หรือเรื่องราวที่คุณเจอ หรือคนที่คุณเคยแบบทำร้ายคุณ หรืออะไรก็ตามเนาะ ก็เนี่ยแหละค่ะ อย่าหันหลังกลับไปมองมันอีกนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ถ้าสมมติเฟิร์สพูดอะไรที่มันไม่เข้าใจหรือว่าทำให้ทุกคนอึดอัดส่ง energy อะไรที่ไม่ดีไปก็ขออภัยอย่างมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เฟิร์สเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ